ว่าถ้าไม่มีควันก็อาจจะพอได้อยู่ครับ
ค่ะในพื้นที่จังหวัดเชียงรายเองได้มีการไปสำรวจจุดอื่นๆด้วยไหมคะว่าลักษณะของการบริหารจัดการขยะเนี่ยมีลักษณะคล้ายๆกับเทศบาลตำบลบ้านดู่แล้วอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นมาในอนาคตได้
ครับก็มีหลายเทศบาลครับตามตามขนาดนะครับบางเทศบาลก็ใช้ระบบเผา
ค่ะ ค่ะ
ที่ค่อนข้างมีเทคโนโลยีที่ทันสมัยนะครับ
ค่ะ
การกำจัดโดยวิธีเผาเข้าเตาเผาก็ขยะก็หมดไปเป็นวันๆไม่สะสม ถ้าบางแห่งก็ฝังกลบอาจจะด้วยความพร้อม นะครับของเทศบาลยังไปไม่ถึงก็ใช้ฝังกลบก็ถ้าการฝังกลบถ้าเกิดรถที่ฝังกลบเสียสักสามวันขยะก็จะ ก็ค้างค้างก็มีสองวิธีครับเผากับฝังแต่ก็บางแห่งส่วนใหญ่ดำเนินการไปได้ดีครับ
ค่ะ ค่ะ
ทางเทศบาลก็ไม่มีปัญหาบางแห่งก็มีที่กำจัดขยะมีโรงกำจัดขยะใกล้จากจังหวัดใกล้เคียงเช่นอำเภอฝางเนี่ย
ค่ะ
ท้องถิ่นที่อยู่ใกล้ๆกับอำเภอฝางก็ขนขยะไปกำจัดที่โรงงานกำจัดขยะที่อำเภอฝางซึ่งเป็นโรงงานใหญ่ครับตรงนี้ก็ก็หมดปัญหาก็แก้ปัญหากันในแต่ละที่อยู่ครับ
ค่ะ หลัง ค่ะ
ค่ะ
ก็ก็
หลังจาก
ส่วนใหญ่ก็ไปด้วยดีอยู่ครับ
ค่ะ หลังจากนี้
ยกเว้นเกิดเกิดเกิดการเผาขึ้นก็จะมีปัญหา
ค่ะ หลังจากนี้ต้องชี้แจง ในการเข้าไปจัดการปัญหานี้เรื่องของไฟไหม้ขยะ แล้วก็การจะต้องทำความเข้าใจกับชาวบ้านในอนาคตยังไงคะ
ครับ ต้องต้องขอความก็นี้ก็ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนนะครับในการช่วยกันดูแลเรื่อง เรื่องขยะเหล่านี้นะครับเพราะทุกท้องถิ่นมีปัญหากันแทบทุกที่ช่วยกันดูแลในเรื่องไม่เผาแล้วก็ไม่ให้เกิดการรบกวน
ค่ะ
ชุมชนนะครับต้องให้ท้องถิ่นช่วยกันดูแลก็จะกำชับท้องถิ่นในทุกท้องถิ่นด้วยครับ
ค่ะ
ค่ะค่ะขอบพระคุณมากค่ะท่านผู้ว่าคะ
ค่ะค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับครับครับ
สวัสดี
สวัสดี
ยินดีครับ
ค่ะ
ค่ะ
ยินดี
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายนะคะคุณพงศักดิ์วังเสมอ
ค่ะ
ก็ไหม้มาประมาณสักเจ็ดวันแล้วนะคะหลายๆส่วนก็ร่วมกันระดมนะคะกำลังไปดับเพลิงนะคะไฟที่ลุกไหม้ตอนนี้ดับได้เรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่าก็ต้องเฝ้าระวังกันต่อไปเพราะว่ากลัวว่าเพลิงนั้นจะปะทุขึ้นมาได้อีกคุณยา
อืม ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญต้องแก้ปัญหาระยะยาวด้วยนะคะ ไปทำความเข้าใจกับชาวบ้านเรื่องการแยกขยะต่างๆ หรือการทิ้งให้เป็นระเบียบเรียบร้อย
ค่ะ
รวมทั้งหาสถานที่ในการฝังกลบแก้ปัญหาแบบถาวรด้วยนะคะ
อืม
อย่างที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายบอกไปหลายๆจังหวัดมีปัญหาอย่างนี้ตลอดเลยนะคะทุกๆจังหวัดเหมือนกัน
ค่ะ
กรุงเทพมหานครก็ดีปริมณฑลหรือว่าในจังหวัดต่างๆเนี่ยนะคะก็ต้องเอ่อเข้าไปแก้ปัญหาเรื่องของขยะมูลฝอยเพราะว่าคนเยอะขึ้นขยะก็เยอะขึ้นตามไปด้วย อีกหนึ่งจังหวัดนะคะเป็นจังหวัดที่มีโรงงานเยอะมีแรงงานเยอะนั่นก็คือจังหวัดระนองนะคะ
ค่ะ
ที่นั่นเทศบาลเมืองระนองเองเขามีแนวทางนะคะที่จะแก้ปัญหาเรื่องนี้คือไปร่วมกับชุมชนต่างๆสถาบันฝึกอบรมแล้วก็ถ่ายทอดเทคโนโลยีด้านสิ่งแวดล้อมนะคะเพื่อมาทำความเข้าใจกับประชาชนในการจัดการขยะมูลฝอยในชุมชนค่ะโดยคุณสมชายข้ามสมุทรนายกเทศมนตรีเมืองระนองก็บอกว่ามีการเปิดอบรมหลักสูตรการจัดการขยะมูลฝอยโดยชุมชนเพื่อให้ชุมชนร่วมแก้ไขปัญหาวิกฤตปัญหาขยะที่เป็นปัญหาสำคัญของจังหวัดระนองอยู่ในปัจจุบันนี้นะคะ โดยมีผู้เข้าร่วมอบรมจากชุมชนต่างๆในเขตเทศบาลเมืองระนองจำนวน เจ็ดสิบ คน มีวิทยากรและก็ผู้เชี่ยวชาญด้านสิ่งแวดล้อมนะคะ จากสถาบันอบรมถ่ายทอดเทคโนโลยีด้านสิ่งแวดล้อมนะคะ มาร่วมเป็นวิทยากรด้วยค่ะ มาจากทางพิษณุโลกนะคะ รองนายกเทศมนตรีนครพิษณุโลก คุณนายแพทย์สุธีหั่นตระกูลค่ะ
ค่ะ ซึ่งทางนายกเทศมนตรีเมืองระนองนะคะบอกว่าปัจจุบันเนี่ยปัญหาขยะมูลฝอยก็มีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะคะตามจำนวนประชากรที่เพิ่มขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะขยะมูลฝอยที่มาจากการอุปโภคบริโภคของประชาชน แล้วก็ขยะมูลฝอยที่ถูกผลิตในระยะหลังๆนี้จะมีส่วนประกอบของวัสดุที่กำจัดได้ยากขึ้น คุณอาญา
ค่ะ อืม
เรื่องของขยะที่มันรีไซเคิลไม่ได้ อย่างพวกกล่องโฟมต่างๆด้วยนะคะ
ค่ะ
หลังๆมานี้ใช้กันเยอะมากนะคะ ก็เลยส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิต แล้วก็ความเป็นอยู่รวมไปถึงสิ่งแวดล้อมภายในเมืองด้วยนะคะ จึงเป็นเรื่องที่จะต้องมาแก้ปัญหาอย่างเร่งด่วน แล้วก็จำเป็นที่ท้องถิ่นนั้นจะต้องเร่งดำเนินการในการจัดการปัญหาเหล่านี้นะคะ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือจะต้องให้ทางท้องถิ่นเนี่ยแหละเป็นจุดเริ่มต้น
ประชาชนทั่วไปด้วยนี่แหละนะคะเข้ามาเป็นแนวร่วมไปดูกันว่าในจังหวัดระนองเขานะคะมีแนวทางอย่างไรนะคะในการทำความเข้าใจในการแก้ปัญหาขยะมูลฝอยแบบนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
ไปพูดคุยกันกับนายกเทศมนตรีเมืองระนองนะคะ คุณสมชายข้ามสมุทรสวัสดีค่ะนายกสมชายคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ เห็นว่ามีการดึงชุมชนนะคะเข้ามาร่วมในการจัดการปัญหาขยะมูลฝอย มีแนวทางอย่างไรคะนายกคะ
ฮัลโหลครับ
ค่ะท่านนายกได้ยินดิฉันไหม
ฮัลโหล
ค่ะ
คะ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ เห็นว่ามีค่ะ
ผมครับ
แนวทางในการดึงชุมชนเข้ามาร่วมจัดการปัญหาขยะมูลฝอย มีแนวทางอย่างไรคะ
ครับก็ก็ก็ตอนนี้คือให้ ให้ให้ทาง ชุมชนทั้งหมดสิบเก้าชุมชนในเขตเทศบาลเมืองระนองนะครับก็มีมีส่วนร่วมในการการการบริหารเรื่องเรื่องเรื่องขยะคือลด ลดลดขยะลงนะครับ
ค่ะ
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 ครับตอนนี้ก็มีการประชุม ข้อ จุดแข็งจุดอ่อนอยู่ที่ที่ทำงานเทศบาลเมืองระนองเพื่อให้ความรู้กับ ผู้นำของ ของชุมชนนะครับว่าเรา จะมีส่วนร่วม การจำกัดขยะอย่างไร หนึ่งสองก็ที่ที่จะแนะนำให้เขา ลด ปัญหาขยะได้คือแยกขยะเปียกขยะแห้ง ขยะรีไซเคิลขยะมีพิษ
ค่ะ
ซึ่งเมื่อเขาแยกแยกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขยะเปียกนี้ก็ จะนำมาเป็นปุ๋ยมาทำ อี เอ็ม เพื่อใช้ ในงานการเพื่อบำแก้ปัญหา ส่งกลิ่นเหม็นในในในคูแม่น้ำนะครับ
ค่ะ
ส่วนขยะที่
ค่ะ
สามารถรีไซเคิลได้ก็จะมีคน ไปรับซื้อนะครับที่ที่ทำที่ทำอยู่แล้วก็มีคนไปรับซื้อในในในชุมชนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ให้พี่น้องในชุมชนมีรายได้ครั้งก่อนก่อนนั้นมาก็ให้ชุมชนทำและให้ลูกหลานของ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 ผู้นำชุมชนน่ะดำเนินการไปก่อน เมื่อลูกหลานทำและมีรายได้มีเงินออม เกิดขึ้นมาก็ทำให้ผู้ปกครองเห็นตัวเลขตัวนี้ก็ทำให้มีแนวร่วมเพิ่มขึ้นนะครับ
ค่ะปริมาณขยะในเขตเทศบาลเมืองระนองเนี่ยมีจำนวนสักเท่าไหร่คะ
ถ้าตัวนี้ประมาณ ประมาณสามสิบตันได้ครับ
ค่ะ
ประชากรในเขตเทศบาลเมืองระนอง ในเทศบาลเองก็มีประมาณหนึ่งหนึ่งหมื่นแปดพันกว่าคนหนึ่งหมื่นแปดพันกว่าคนเนี่ยสัวเฉลี่ยแล้ว
ค่ะ
คิดว่าเขาทิ้ง คนละหนึ่งกิโลแล้วกัน
ค่ะ
และมีนักท่องเที่ยวอีกมีชาวต่างชาติอีกนะครับที่เดินทางมาจังหวัดระนองซึ่งจังหวัดระนองนี้ปัจจุบันเนี่ยทางสถิติแห่งชาติได้
ค่ะ ค่ะ
ยกเทศบาลเมืองยกจังหวัดระนองเป็น เมืองท่องเที่ยวอันดับที่สี่เมืองน่าอยู่อันดับที่สามซึ่งมีนักท่องเที่ยวตัวชี้วัดได้ออกมาแล้วว่าโรงแรมในจังหวัดระนองนี่เต็ม
ค่ะ
ค่ะ
กดกากดทุกวันนะครับ
ค่ะ
ทำให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวระนองเยอะขยะก็เยอะนะครับช่วงนี้
อืม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะเรื่องของมลพิษมีบ้างไหมคะ ทั้งกลิ่นแล้วก็เรื่องของปริมาณขยะอะค่ะที่เป็นปัญหาอะค่ะ
ปัญหาตรงนี้ไม่ไม่ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าทางเทศบาลเมืองระนองก็เก็บวันต่อวันนะครับ
ค่ะ
ไม่ค่อยมีแล้วก็จังหวัดระนองก็เป็นจังหวัดที่ที่ดีอย่างหนึ่งว่าเป็นฝนแปดแดดสี่อากาศก็ดีมากครับ
อืมวิธีการบริหารจัดการขยะของเขตเทศบาลเมืองระนองทำยังไงคะท่านนายกคะ
ค่ะ
ครับตอนนี้ ในปัจจุบันนี้ใช้ระบบกบนะครับกบแล้วก็ใช้ระบบปุดกบฝังอยู่นะครับ
ค่ะ อ่า
แล้วก็ ตอนที่ผมมารับตำแหน่งวันที่สองเมษายนเนี่ยผมก็ได้นโยบายของสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมว่าต่อไปเนี่ยเราจะลดปริมาณขยะได้คือลดจากจากจากครัวเรือนจากหมู่บ้านจากชุมชนแล้วเนี่ยเมื่อลดตรงนี้ได้แล้วเนี่ยและต่อไปเนี่ยเราก็นำเข้าไปสู่ในการ จัดกบฝังขยะที่ปริมาณที่ที่ลดลงนะครับ
ค่ะ ตั้งเป้าไว้เท่าไหร่คะลดปริมาณขยะ
ตอนนี้ถ้า วันหนึ่งสามสิบตันเนี่ยผมก็พยายามพยายาม
ค่ะ
มีโครงการนำร่องอยู่ประมาณทักสองตอนนี้สองชุมชนที่ทำอยู่นะครับก็ลดประมาณไม่มากนะครับลดประมาณไม่มากแต่ว่าอยากให้
ค่ะ
ให้เมื่อชุมชนนำร่องเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วต่อไปก็ให้ชุมชนอื่นที่ในเขตเทศบาลเมืองนองเนี่ยก็มาดูเป็นตัวอย่างเมื่อดูเป็นตัวอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปเนี่ยก็นำไปปฏิบัติเพื่อ
อืม
ค่ะ
แก้ปัญหาให้ทุกคนในชุมชนก็มีส่วนร่วมเมื่อเป็นมีส่วนร่วมทุกคนแล้วประมาณขยะก็จะลดลงนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
มองว่าถ้าเริ่มจากครัวเรือนต่างๆแล้วก็ในชุมชนเนี่ยจะช่วยลดปริมาณขยะได้จำนวนมากเลย
ครับคือตอนนี้ผมพยายามพยายามที่จะให้
ค่ะ
ให้ชุมชนในเขตเทศบาลเมืองนองเนี่ยให้มีการรณรงค์เรื่องการทิ้งขยะเรื่องการที่คือสมมติว่าไปซื้อของในเซเว่นเนี่ยถ้ามาซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อเนี่ยถ้าชิ้นสองชิ้นเนี่ยไม่จำเป็นไม่ต้องเอาถุงใส่ถุงพลาสติกมาให้ถือมาเลยที่รถเลยนะครับถ้าเราถุงพลาสติกหรือสิ่งของที่ห่อพัสดุออกมาแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นั่นก็คือเป็นขยะที่เราไปทิ้งทางขยะนะครับก็พยายามที่ให้ ทางหน่วยของร้านสะดวกซื้อต่างๆให้ความร่วมมืออธิบายกับผู้ซื้อให้เข้าใจว่าเพื่อลดขยะตรงนี้ครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วชาวบ้านเขาเข้าใจแล้วก็ตอบรับดีไหมคะท่านนายกคะ
ครับวันนี้ก็ทำโครงการอบรมอยู่ สามวันวันนี้วันที่สอง
ค่ะ
มีพี่น้องประชาชนผู้นำชุมชนนะครับก็ให้ความร่วมมือมามาเข้าอบรมและก็สนใจและสอบถามปัญหาและเสนอปัญหาให้กับเทศบาลได้รับรู้นะครับก็รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่สนุกกับการทำงานนะครับพี่น้องประชาชนให้ความสนใจมากและพี่น้องก็จะพยายามที่อธิบายพี่น้องฟังว่า สิ่งที่เราทิ้งอ่ะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่มีค่าสิ่งที่เป็นเป็นเป็นเงินเป็นเป็นเงินทั้งนั้นนะครับสามารถที่แลกเป็นเงินได้ก็อธิบายให้พี่น้องเข้าใจ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
อืมค่ะ
ค่ะแล้วก็เรื่องของนอกจากจะจัดการบริหารขยะ ออกมา มีวิธีการออกมาแล้วเนี่ยเห็นบอกว่ามีเรื่องของอาจจะนำกลับมาใช้ใหม่เป็นปุ๋ยหมักขยะอินทรีย์หรือบางที ของขายได้ด้วย
ครับถูกต้องครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับเวลาเวลานี้ส่วนที่ที่ที่แยกออกมาเนี่ยถ้าเป็นพวกขยะเปียกเนี่ยสามารถมาทำปุ๋ยมาทำ อี เอ็ม มาทำ อี เอ็ม ก็สามารถที่พาไปล้างคูระบายน้ำสิ่งที่ส่งกลิ่นเหม็นได้นะครับแล้วก็พาไป ใช้ในกองขยะได้นะครับส่วนขยะที่เป็นพวก รีไซเคิลได้นะครับถุงพลาสติกขวดได้ต่างๆนี่ก็นำไปแลกไปขายเป็นเป็นแลกเป็นเงินได้ครับ
ค่ะ
ก็ทางชุมชนดำเนินการกันอยู่ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ถือว่าเป็นแนวทางที่ดีเลยนะคะ ต้องขอบคุณท่านนายกนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดี
ครับขอบคุณมากครับ
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ นายกสมชายข้ามสมุทรนะคะ นายกเทศมนตรีเมืองระนองนะคะ ถือว่าเป็นแนวทางที่จะเป็นต้นแบบให้กับจังหวัดอื่นๆได้เหมือนกันนะคะ ระนองยังเป็นจังหวัดที่น่าเที่ยวอย่างที่นายกบอกนะคะ
ใช่ค่ะ ก็ลำดับต้นๆเลยนะคะ เมืองท่องเที่ยวเนี่ยสถานที่ท่องเที่ยวหลายหลายแห่งมากเลย
ค่ะ ค่ะ
น้ำแร่เนี่ยก็น่าไปแช่มากเลยนะ
อืม ค่ะ อนาคตก็จะเป็นเส้นทางที่แบบเปิดอุตสาหกรรมนะในอีกสองปี เอ อี ซี จะมาเนี่ยจังหวัดระนองโตอีกเยอะเลยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ก็ต้องมีวิธีจัดการขยะรองรับไว้แบบนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพักกันอีกสักครู่กลับมาช่วงหน้านะคะ
อ่ะ
มีหลายประเด็นรออยู่ค่ะ